เอาละเราจะกดใช้น้องๆดูนะครับ ชึบนี่นะครับ เมื่อสิ่งมีชีวิตนั้นนะครับได้ยินเสียงนะครับก็จะมีออร่าสีฟ้าติดอยู่ที่หัวแบบนั้นเลยมันก็จะแสดงอาการหวาดกลัวแล้วก็วิ่งหนีไปนะครับ เราจะใช้ในท่าของยิงรัวก่อนเมื่อปัดเมื่อบินขึ้นมานะครับให้เราปัดขึ้นครับน้องๆกดลูกเท้าไดโนเสาร์แล้วปัดขึ้น ชึบแบบนี้เลยเขาจะเป็นการนี่นะครับยิงออกไปแบบนี้เลยเห็นไหมครับนี่นะครับจะยิงน้ำยางออกไปแบบรัวๆแบบนี้เลยนะครับท่านี้จะเป็นท่าโจมตีแบบ sniper นะครับเหมือนเดิมกดค้างที่เท้าไดโนเสาร์แล้วปัดขึ้นนี่นะครับเมื่อเราเล็งไปที่ไดโนเสาร์ตัวที่เราจะยิงจะขึ้นเป้ามาแบบนี้เมื่อเป็นสีเขียวเมื่อเรายิงปุ๊บกดเหมือนเดิมนะครับกดแตะแล้วลากขึ้นก็จะเป็นการยิงแบบนี้แต่โดนแน่นอนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับการยิงท่านี้ท่านี้ก็จะเป็นยิงรัวเหมือนกันนะครับแต่จะปล่อยน้ำยางก้อนใหญ่ออกไปนะครับมาดูกันจะเป็นยังไงกดแช่ที่เท้าไดโนเสาร์แล้วลากขึ้นท่านี้จะเป็นการยิงรัวเลยจะแช่แข็งได้ด้วยนะครับน้องๆเห็นปะจะยิงช้านะครับแต่ก้อนใหญ่เห็นไหมอันนี้จะก้อนใหญ่นะครับทำให้สิ่งมีชีวิตที่โดน สวัสดีครับน้องๆวันนี้พี่การจะพาน้องๆนะครับมาดูความสามารถพิเศษของเจ้า Rhyniognatha นะครับน้องๆมาดูกันว่ามันจะโหดขนาดไหนบอกเลยว่าตัวนี้ขี้โกงแล้วก็โหดที่สุดในบรรดาไดโนเสาร์หรือสิ่งมีชีวิตทั้งหมดทั้งปวงแล้วนะครับก่อนจะไปเริ่มถึงความสามารถพิเศษหรือว่าท่าโจมตีของเขาเรามาดูส่วนประกอบสำคัญที่เราจะต้องเอามาใช้กับเขานั่นก็คือเราจะต้องมียางไม้ครับ หน้าตายางไม้ก็จะมีหน้าตาลักษณะนี้เลยนี่เลยนี่เลยนี่เลยไอ้เม็ดเหลืองๆนี่แหละครับน้องๆเอามาจากไหนเอามาจากการที่เราสามารถเอาอุปกรณ์ หนึ่งชนิดก็คือกระบอกเสียบต้นไม้นะครับเป็นกระบอกเสียบยางไม้นะครับเอาไปเสียบไว้กับต้น ยางในป่าเรดวูดนะครับก็คือต้นไม้ต้นใหญ่ที่อยู่ในป่าเรดวูดนั่นเอง เราสามารถ craft อุปกรณ์นี้ได้ตั้งแต่เลเวล สามสิบเท่าไหร่วะพี่จำไม่ได้แล้วเดี๋ยวพี่ดูให้นะครับ นี่นะครับเลเวลสามสิบหกเราจะสามารถ craft กระบอกเสียบยางไม้อันนี้มาได้นะครับ กระบอกเสียบยางไม้อันนี้นะครับถ้าเรา craft ออกมานะครับโดยเราจะใช้ซีเมนต์นะครับสี่สิบอันเหล็กหนึ่งร้อยอันนะครับ craft ออกมานะเมื่อได้กระบอกนี้ออกมานะครับเราจะเดินไปที่ต้นไม้นะครับแล้วก็เอาไปเสียบไว้ได้เลยแล้วทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงยางไม้ก็จะเริ่มออกมานะครับหนึ่งกระบอกสามารถสะสมยางไม้ได้สูงสุดยี่สิบอันนะครับเมื่อได้ยางไม้น้องก็ไปเก็บออกมานะครับไปเปิดที่กดกระเป๋านะครับที่หน้ากระบอกแล้วมันก็จะขึ้นยางไม้มานะครับเป็นไอเม็ดกลมๆแล้วก็กดเอาออกมาเลยนะครับพอออกมาเอามาใส่ไว้ในตัวของเจ้า Rhyniognatha นะครับมันก็จะทำการนะครับไลโอนาธาเนี่ย มันก็จะทำการนะครับ เปลี่ยนยางไม้ให้กลายเป็นกระสุนยางไม้ก็คือเป็นรูปลักษณะเหมือนน้ำผึ้งนะครับนี่นะครับที่น้องเห็นที่พี่วงให้ตรงนี้เลยมันจะเปลี่ยนนะครับก้อนยางไม้ให้เป็นเหมือนก้อนน้ำผึ้งตรงนี้นะครับแบบนี้เลยเพื่อใช้มาเป็นกระสุนในการยิงของเขานั่นเองเอาละเมื่อน้องรู้แล้วว่ายางไม้เอามาจากไหนใช้วิธีไหนในการให้ได้มาแล้วก็ เอามาใส่ไว้ในตัวเขาก็จะเริ่มทำการเปลี่ยนยางไม้ให้เป็นกระสุนในการใช้โจมตีนั่นเองหนึ่งสิ่งสำคัญถ้าน้องๆขี้เกียจที่จะ ขี้เกียจที่จะไปปักนะครับให้ยางไม้มันออกมาเสียเวลาสามารถใช้คำสั่งได้ในคนที่ในกรณีที่คนมี Ark Pass นะครับใช้วิธีนี้เลยกดไปที่ตรงนี้นะครับเมื่อกี้ที่พี่กดนะแล้วกดตรงนี้ครับเพื่อใช้คำสั่งนะครับถ้ามาดูในส่วน ยางไม้ถ้าเกิดน้องไม่อยากไปปักที่ต้นไม้ก็สามารถใช้คำสั่งได้เช่นเดียวกันนะครับเข้ามาที่ Google แตะไปหนึ่งทีแล้วก็พิมพ์คำสั่งนี้ไปครับ E L E M E N T เว้นวรรค I T E M เว้นวรรค I D เว้นวรรค A N D นะครับกดไปเลยชึบเขาก็จะพาน้องมาที่หน้านี้นะครับให้กดไปที่รูปโดโดเด็กตรงนี้ครับ เมื่อกดมาตรงนี้นะครับ เอาละครับน้องๆเมื่อกดมาตรงนี้นะครับเมื่อกดรูปไดโนเสาร์ตรงนี้นะครับให้น้องๆกดมาตรงคำว่า item ครับตรงกลางก็จะเป็นรูปธนูขึ้นมาแล้วให้น้องกรอกคำสั่งไปตรงนี้นะครับ S A P นะครับ แล้วก็กดค้นหาได้เลยมันก็จะขึ้นนี่มาเพียบเลยนะครับน้องๆให้น้องๆเลือกตรงนี้ครับตรงคำว่า sap ตรงนี้ แล้วก็แตะตรงนี้ครับแล้วก็ Copy มาตรงสีเขียวอ่อนนี่ Copy มาแล้วเอาคำสั่งไปใส่ในเกมครับ ชึบมา เอาคำสั่งมาใส่ในเกมครับกดตรงนี้ ชึบแล้วก็กดด้านล่างตรงนี้ แล้วก็เอาคำสั่งมาใส่ครับ วางไปเลยฮะปึ๊บ ให้เปลี่ยนจากเลขหนึ่งข้างหน้านะครับที่เป็นเลขหนึ่งนะ ชึบชึบนะครับให้ข้างหน้านี่เลขหนึ่งนะครับให้เปลี่ยนเป็นเลข เอ่อ สองก็ได้นะครับสองศูนย์ศูนย์มันจะปั๊มแล้วก็เว้นวรรคเหมือนเดิมนะก็จะเป็นลักษณะนี้ แล้วกดโอเคครับ ชึบ คำสั่งก็จะเข้ามาแล้วกด submit submit ชึบเห็นไหมครับมันจะได้สูงสุดสามอันต่อครั้งนะครับ ปึ๊บกดใหม่เหมือนเดิมนะครับคำสั่งใส่เข้าไปปึ๊บนี่นะครับจะได้ครั้งละสามสิบครับ สามสิบนะครับได้ยางมาครั้งละสามสิบแบบนี้เขาก็จะย่อยเข้ามาในตัวแบบนี้เลย นี่นะครับน้องๆรู้ที่มาของยางแล้วนะครับคราวนี้มาดูถึง ท่าการโจมตีของเขาบ้างดีกว่าครับจะมีท่าไหนอะไรบ้างไปดูกันครับ เอาละมาดูท่าการโจมตีของเขาก่อนดีกว่า กรณีที่เราอยู่ที่พื้นนะครับ เมื่อกดโจมตีปกติ ก็จะเป็นการโจมตีแบบนี้เลย ใช้เขี้ยวของเขานะครับในการสับหรือว่าการทิ่มออกไป แล้วถ้าเกิดเรานะครับ กดแช่แล้วปัดมาทางด้านซ้ายนะครับ กรณีที่เราอยู่บนพื้น นี่แต่พี่จะให้ไอ้ตัวนี้มันหันหน้ามาก่อนเจ้าบอตโต้นะครับ หากเจ้าสิ่งมีชีวิตนะครับหรือว่าไดโนเสาร์ตัวใดก็แล้วแต่นะครับหันหน้ามาหาเรากรณีที่เราอยู่บนพื้น กดแช่นะครับที่รูปเท้าไดโนเสาร์แล้วปัดไปทางด้านซ้าย ก็จะเป็นการปล่อยคลื่นเสียงแบบนี้ นี่นะครับปล่อยคลื่นเสียงแบบนี้ไป หากเป็นพวกไดโนเสาร์นะครับตัวไซส์ประมาณพวกทีเร็กซ์นะครับจะตกใจกลัวโดยมีออร่าสีฟ้าติดไปที่หัวเลยนะครับเดี๋ยวพี่หาก่อน ทีเร็กซ์ไม่มีซะด้วยแถวนี้นะครับก็เอาง่ายๆเราจินตนาการว่าถ้าเป็นพวกไซส์เล็กเหมือนพวกทีเร็กซ์นะครับก็คือตัวเท่าทีเร็กซ์ลงไปนะครับ ถ้าโดนท่าเมื่อกี้เข้าไปนะมันจะวิ่งหนีกันเลยทีเดียวนะครับโดยมีออร่าสีฟ้าติดอยู่ที่หัวนะ เอ่อไอ้นี่ก็ตามจังเลยเดี๋ยวพี่รอให้ท่าคลื่นเสียงมันโหลดแป๊บหนึ่งอ่ะท่าคลื่นเสียงโหลดเสร็จแล้วครับเรียบร้อยครับเอาละเมื่อโหลดเสร็จนะครับตัวท่าตะโกนนะครับหรือว่าท่าไดโนเสาร์ตะโกนตรงนี้ก็จะเป็นสีฟ้าแบบนี้เราจะสามารถใช้คำสั่งตะโกนได้อีกหนึ่งครั้งเอาละมา หันมาเจ้าเต่าเอาละเราจะกดใช้น้องๆดูนะครับ ชึบ นี่นะครับ เมื่อสิ่งมีชีวิตนั้นนะครับได้ยินเสียงนะครับก็จะมีออร่าสีฟ้าติดอยู่ที่หัวแบบนั้นเลยมันก็จะแสดงอาการหวาดกลัวแล้วก็วิ่งหนีไปนะครับ ส่วนนะครับถ้ากดแช่แล้วปัดไปทางขวานะครับจะเป็นการเปลี่ยนโหมดโจมตีหรือว่าโหมดยิงปืนนั่นเองนี่นะครับ กดแช่เห็นปะน้องๆแล้วปัดไปทางขวาน้องๆสังเกตตรงนี้ดีๆนะครับเมื่อเราแช่แล้วเลื่อนไปทางขวาสังเกตจุดนี้นะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงช่องกลางที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับส่วนช่องขวาเขาจะบอกถึงกระสุนที่ในตัวเรามีนะครับช่องกลางอันนี้นะครับลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นการยิงรัวนั่นเองนะครับน้องๆลักษณะนี้จะเป็นการยิงรัวนะครับน้องๆลักษณะนี้นะครับแต่ถ้าเรากดอีกหนึ่งทีนะครับ ก็จะเป็นการปล่อยระเบิดลูกใหญ่นะครับแต่จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อตัวไดโนเสาร์ของเราบินเท่านั้นนะครับท่านี้นะไม่ว่าจะเป็นท่านี้หรือท่าไหนนะครับถ้าเป็นท่ายิงจะต้องบินเท่านั้นถ้ากดอีกทีท่านี้นะครับจะเป็นการยิงแบบ sniper ครับน้องๆก็คือยิงทีละนัดแต่ว่าโดนโดนแน่นอนแบบล็อกเป้า เฮ้ยขอโทษครับท่านี้จะเป็นการยิงแบบล็อกเป้านะครับคือโดนแน่นอนท่าเนี้ย นี่นะครับรูปแบบนี้จะเป็นรูปแบบแบบยิงรัวนะครับโดนแน่นอนเอ้ย ลวนแล้วพี่เนี่ยรูปแบบนี้นะครับก็จะเป็นการ โจมตีแบบทีละนัดแต่ล็อกเป้าและโดนแน่นอน ถ้ากดอีกหนึ่งที่ก็จะเป็นการยิง น้ำยางก้อนใหญ่ออกไปนะครับยิงแบบรัวๆก้อนใหญ่เลยนะครับถ้าเกิดยางในตัวเรามีเยอะนะครับก็จะยิงรัวเป็นก้อนใหญ่ออกไปเลย ถ้าแบบนี้นะครับก็จะเป็นการยิงรัวแบบยิงแบบจุ๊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 แบบรัวๆเลยนะครับถ้าเป็นรูปร่างลักษณะนี้ใช้แบบไหนหน้าตาเป็นยังไงก็ดูเลยอ่ะพี่บินขึ้นมานะครับ เอาล่ะ เราจะเริ่มยิงก่อนนะครับน้องๆท่ายิง เราจะใช้ในท่าของยิงรัวก่อนเมื่อปัดเมื่อบินขึ้นมานะครับให้เราปัดขึ้นครับน้องๆกดรูปเท้าไดโนเสาร์แล้วปัดขึ้น ชึบแบบนี้เลยเขาจะเป็นการนี่นะครับยิงออกไปแบบนี้เลยเห็นไหมครับนี่นะครับจะยิงน้ำยางออกไปแบบรัวๆแบบนี้เลยนะครับยิงไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าน้ำยางเขาจะหมดหรือ stamina เขาจะหมดเขาถึงจะหยุดยิงนะครับน้องๆอ่ะนี่นะครับแบบนี้เลย นี่นะครับยิงแบบเมื่อกี้เลยนะครับเห็นปะเกือบตายดีนะพี่หยุดยิงก่อนนะครับน้องๆนี่คือท่าแรกนะครับก็จะเป็นท่ายิงรัวนั่นเอง ส่วนท่าต่อไปนะครับ ท่าต่อไป ท่าต่อไปนะครับจะเป็นท่า ยิงใหญ่นะครับก็คือชึบ เอาเป็นท่า sniper ก่อนนะท่านี้จะเป็นท่าโจมตีแบบ sniper นะครับเหมือนเดิมกดค้างที่เท้าไดโนเสาร์แล้วปัดขึ้นนี่นะครับเมื่อเราเล็งไปที่ไดโนเสาร์ตัวที่เราจะยิงจะขึ้นเป้ามาแบบนี้เมื่อเป็นสีเขียวเมื่อเรายิงปุ๊บ กดเหมือนเดิมนะครับ กดแตะแล้วลากขึ้นก็จะเป็นการยิงแบบนี้แต่โดนแน่นอนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับการยิงท่านี้ กดปัดขึ้นอีกหนึ่งที่ก็จะเป็นการเล็งนะครับแล้วก็ล็อกเป้าแล้วก็ปัดขึ้นอีกหนึ่งทีจะเป็นการยิงแบบนี้จะโดนแน่นอนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ชึบ เห็นไหมครับล็อกเป้าแบบนี้เขียวเมื่อไหร่ยิงโดนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับคือท่าที่สองส่วนท่าที่สามจะเป็นท่ายิงนะครับก้อนยางใหญ่ ปัดขวานะครับกดแช่เท้าไดโนเสาร์ปัดขวาก็จะเป็นรูปยางใหญ่แบบนี้นะครับ ท่านี้ก็จะเป็นยิงรัวเหมือนกันนะครับแต่จะปล่อยน้ำยางก้อนใหญ่ออกไปนะครับมาดูกันจะเป็นยังไงกดแช่ที่เท้าไดโนเสาร์แล้วลากขึ้น ท่านี้จะเป็นการยิงรัวเลยจะแช่แข็งได้ด้วยนะครับน้องๆเห็นปะจะยิงช้านะครับแต่ก้อนใหญ่เห็นไหมอันนี้จะก้อนใหญ่นะครับทำให้สิ่งมีชีวิตที่โดนโดน damage จากน้ำยางที่มีความร้อนสูงนะครับทำให้ได้รับอาการบาดเจ็บและมีอาการตัวแข็งด้วยนะครับน้องๆท่านี้ นี่นะครับจะเป็นการแช่แข็งสิ่งมีชีวิตนั้นด้วยแต่ไม่ทันแข็งอันนี้ตายก่อน นี่นะครับวิธีการยกเลิกการยิงก็คือการกด กดขึ้นเหมือนเดิมนะไอ้กดกดแตะโจมตีธรรมดาไปนะครับกดขึ้นหนึ่งที อ่ะกดขึ้นซ้ำอีกหนึ่งทีก็จะเป็นการหยุดยิงนะครับเห็นไหมครับนี่แหละครับคือท่าโจมตีของเขานะครับทั้งหมดที่มีนะ อ่ะจบจากท่าโจมตีทั้งหมดนะครับมันยังไม่จบแค่นี้นะครับหลังจากที่เรารู้แล้วนะครับว่าท่าโจมตีของเขาใช้ยังไงบ้างมาดูในส่วนของ ความสามารถพิเศษของเขาอีกหนึ่งอย่าง นั่นก็คือการเคลือบเกราะให้กับตัวเองนะครับเมื่อเราบินขึ้นมานะครับเรากดแช่ที่เท้าไดโนเสาร์แล้วปัดไปทางด้านซ้ายก็จะเป็นการเคลือบเกราะให้กับตัวเองสีเขาก็จะมีการนี่ครับน้องๆเห็นใช่ปะสีมันเข้มขึ้นเมื่อปลดล็อกเกราะก็กดเหมือนเดิมกดค้างที่เท้าไดโนเสาร์แล้วปัดไปทางซ้าย นี่นะครับ ก็จะเป็นการปลดเกราะออกฟึบแบบนี้เลย กดอีกทีปัดไปทางซ้ายเคลือบเกราะแบบนี้เลยโคตรเท่นี่คือการเคลือบเกราะให้กับตัวเองนะครับก็จะมีน้ำผึ้ง เคลือบไปที่ตัวเองแบบนี้เลยนี่นะครับ เห็นไหมเท่ไหมเฮ้ยอย่างเท่เลย เป็นไงครับ ชวบ ชวบ <laughs> เท่ปะ <laughs> โอเคมันจะไม่หมดแค่การเคลือบเกราะครับเขายังมีความสามารถในการมุดน้ำ แล้วก็ว่ายในน้ำแบบนี้ได้เป็นไงโคตรขี้โกงมุดน้ำได้ด้วยนะฮะแล้วก็สามารถขึ้นไปว่ายน้ำได้ด้วยแล้วก็ว่ายเร็วซะด้วยนะครับนี่อ่าฮะแค่นั้นไม่พอเขายังสามารถขณะที่ อยู่ในน้ำอ่ะยังสามารถบินได้ด้วยนะครับเพียงแค่กดตรงนี้นะครับ กดหนึ่งที่ นี่นะครับก็จะเป็นการบินไปเลย เห็นไหมแค่นี้ไม่พอยังสามารถใช้อาวุธบนหลังเขาได้ด้วยนี่ ใช้ได้เลย นี่นะครับอาวุธอะไรก็ได้นะครับสามารถใช้ได้หมดเลย เห็นไหมครับขี้โกงจัดๆแค่นั้นยังไม่พอครับน้องๆเขายังสามารถยืนบนน้ำได้ด้วยเมื่อเราใกล้เข้าใกล้ผิวน้ำนะครับแล้วกดปุ่มกระโดดหนึ่งทีไอ้สองทีนะครับกด double click ใกล้ผิวน้ำนี่จะเป็นการลงไปยืนบนน้ำแบบนี้ เห็นไหมครับจะมีรูปเท้าแปะไว้ด้วยนะครับเป็นการเดินบนน้ำแบบนี้โคตรขี้โกงนี่ครับ ขี้โกงไหมโกงจัด อือถ้าจะขึ้นจากน้ำก็กด double click ตรงตุ่มกระโดดสองทีปึ๊บแบบนี้ จะลงก็บินไปใกล้ๆผิวน้ำนะครับใกล้ๆผิวน้ำแล้วกด double click นะครับเขาก็จะลงไปยืน นี่แบบนี้เลยอ้าวล่วง <laughs> บินก่อนนี่นะครับแบบนี้เลยนะ นี่ อ้าวไอหมอนี่ นี่นะครับ ยืนดิอายเขานี่ <laughs> กด double click นะครับก็จะเป็นการสไลด์ตัวเองบนน้ำแบบนี้แบบนี้เลยโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะสอนน้องๆประมาณนี้นะครับถึงขีดความสามารถพิเศษของเจ้า Rhyniognatha นะครับตัวนี้โคตรโกงตัวตึงดีที่สุดในบรรดาไดโนเสาร์ใน map นี้เลยดีกว่าโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้นะครับน้องรักของพี่ฝากน้องๆช่วยกดไลค์ให้หน่อยนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนหากมีความต้องการให้พี่สอนถึงความสามารถพิเศษของไดโนเสาร์ตัวไหนหรืออยากรู้อะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยหรืออยากได้ข้อมูลหรือว่าคำตอบแบบสดๆก็สามารถไปคอมเมนต์ได้นะครับใต้คลิปตอนไลฟ์สดเวลาหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปของพี่การนะครับในทุกๆวันเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้วหวังว่าน้องๆจะชอบแล้วก็เอาข้อมูลนี้ ไปใช้กันนะครับน้องๆโอเค เดี๋ยวจะโชว์การยิงแบบเซตเดียวจอด นี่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 ยิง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 อย่างรัวเป็นไงยิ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 ง ดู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 ยิงแรงน้องๆแรงจัดยิงรัวเลย เป็นไงเป็นไงเป็นไงพี่บอกเลยตุยเจอยิงแบบนี้ตุยแน่นอนปับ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 ปึ๊บเรียบร้อยล่วงตัดขึ้นอีกหนึ่งทีเป็นการหยุดยิง <laughs> ยังโหด